สวัสดีค่ะ ตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าจะทำ IF ให้ได้ หกสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งปกตินะคะเราเป็นคนทำ IF อยู่แล้วนะคะ ก็คือชีวิตด้วยปกติเนี่ยทำอยู่แล้ว สิบหกแปด นะคะ เป็นเรื่องปกติเลยก็คือไม่ได้รู้สึก หิวมาก ไม่ได้รู้สึกเหนื่อย ไม่ได้รู้สึกอะไรกับ IF สิบหกแปด ก็ทำมาประมาณน่าจะสองปี อย่างน้อยสองปีแหละ แล้วก็ทำได้แบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องปกติของเรานะคะ ไม่ได้แบบ เอ่อ เครียดกับการทำแล้วกลับรู้สึกว่ามันดีนะคะ ทีนี้ก็เลยจะมาลองดูว่าถ้าทำแบบยาวๆมากกว่า สิบหกแปด เนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้จะลองดูนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เมื่อวานเนี่ยเรากิน คำสุดท้ายที่เข้าปากนะคะ ก็ประมาณ สี่โมงเย็นนะ ก็วันนี้ก็ตีห้าแล้วก็สิบสองชั่วโมงแล้ว อันนี้ยังเฉยๆนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่ทำ สิบแปดหก เอ้ย สิบหกแปด อยู่แล้วนะคะ วันนี้มาลองลุ้นลุ้นกันนะคะว่าเราจะถึง หกสิบแปด ชั่วโมงหรือเปล่า จะลองอัดคลิปดูทุกๆอย่างที่ กินนะคะ จริงแล้วคือมันกินไม่ได้เนาะ แต่มันก็คือน้ำ ซึ่งเราก็จะกินบ้าง อาจจะไม่ได้ถูกต้องครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามหลักของ IF แต่ว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดให้กินของที่ คิดว่าถูกหลักนะคะ เรามาลองดูกันเนาะ มาลองช่วยกันลุ้นว่า หกสิบแปด ชั่วโมง ไหวหรือเปล่า วันนี้นะคะตื่นมาตีห้าก็ทานน้ำเปล่าไปแล้วสามแก้วนะ เดี๋ยวเราจะ ต่อด้วยกาแฟนะคะ อันนี้ปกติก็ทานเป็นกาแฟดำเนาะ เดี๋ยวกินกาแฟ มาแล้วนะ ทุกเช้าค่ะ สิ่งแรกก็จะ กาแฟ คือ ชอบ แก้วนี้นะคะ สักพักแล้วนะ รู้สึกว่ากินแก้วนี้แล้ว เอ่อ มีความสุขมากขึ้นนะ <laughs> ก็เลยกินแก้วนี้ จริงไม่มีเหตุผลอะไร เราก็แค่เห็นแก้ว แปลกๆดี ก็เอาแก้วไวน์มากินกาแฟ ก็ได้อยู่นะ อืม ไหม เหมือนไวน์ไหม ก็จะกิน หนึ่งแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็แก้วข้างๆจริงนี่คือ เตรียมไว้นะคะ เพราะว่าเราก็จะเอากากที่เหลือเนี่ยมา กินเป็นน้ำกลิ่นกาแฟอีกแก้วหนึ่งเนาะ อ่ะ มีสมาชิกเดินมาหนึ่ง <laughs> เปล่า จะบอกว่ามีสมาชิกเดินมาหนึ่งแล้ว อ๋อ หนึ่งเขาไปออกกำลังกายแล้ว ร้อนนะคะ ยังกินไม่ได้ ก็ เตรียมอีกแก้วหนึ่งไว้เลย จริงแล้วมันก็จะ ก็ยังเป็นกาแฟนะ แต่มันก็จะมีความจืดๆลงไปนิดนึง ก็โอเคกินเป็นน้ำร้อน ห้าชั่วโมงแล้วยังได้อยู่ค่ะ ไปทำงานกัน